บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคนหน้าคนใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC
เงือเตะเงือเตะ
ร้อนมากพี่นะฝนตกหรือเปล่าเนี่ย นายฝนตกเลยนะครับผม
นี่สปาเกตตี้
นี่ยายทำสปาเกตตี้ครั้งแรกนะครับผม
เหมือนกับผ่าทุเรียนนั่นแหละ
เก็บไว้ครับ วันนี้มีครั้งแรกหมดครับ กิตตี้อะไรกิตตี้
มันก็มี
เออ
เนื้อหมู
เนอะ
แล้วก็ กุ้ง
โอ้ยเบนเขาไอเขาเนี่ย
โอ้ไอ้ทำไมอร่อยรับรองอร่อยแน่นอน
อะไรอร่อย อ๋อ
เออนี่
มันก็อร่อยนะแบ่งให้เดย์ที
แบ่งให้เดด้วยจานคุณเดเลยนี่ จานคุณเด
มี ข้าวกับข้าวมีกับข้าวกับข้าวอะไร
กับข้าวมีเยอะอยู่ไม่ได้ทำกินนี่แหละคืนนี้วันนี้
อ๋อมี
ปูนี่แหละ
นี่ที่ปลาทู
นี่ รับรองว่าอร่อยแน่นอนเด
เดี๋ยวแบ่งให้ เดี๋ยวกินข้าวกินข้าวได้พี่เดี๋ยวเขาไปส่ง
เอาไป
เดี๋ยวกินข้าวกัน
กินข้าวอะไรโดนส่งไปแป๊บเดียวฮะ
กินข้าวกินข้าวกินข้าวเดี๋ยว
เอาเลย
เดี๋ยวค่อยเบะส่งก็ได้ใจเย็น ประมาณครับผมเดี๋ยวมาชิมสปาเกตตี้ของคุณยายนะพี่
รับรองอร่อยแน่นอน
รสชาติเป็นยังไงนะครับผม
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน
ตากินทุเรียนนี่ทุเรียนเละเทะเลย ดีดีดีแต่มันแข็งนะแต่มันเละ <coughs> แต่ลูกซุกนี่จบเลยเนี่ย กินไม่ได้เลย ดีที่ว่าลูกมันแข็งหน่อย นะครับผม
ดีครับทางนี้ครับอร่อยมาก
แต่ก็อร่อยนะครับผมอร่อยมากนะครับผม มาครับ
ยายชอบอย่างนั้นแหละชอบกรอบไปเลย
ดกกันเลย ในคอนเด
แค่ประตูแล้วในระเบิดนั่น
ในคอนเดอยู่
ตรงที่งานปะ
นี่คนถ้วยบุคนละจานหมดเลย
ของไอ้มันโตของไอ้มันโต
กิน
อย่าง
ลูกกันหมดเลย ฮะ
เออเละเลยโอ้ยของคุณไหนคุณเด้ไหน คุยคุณเด้เลยไหน
เออ
อย่างนะ มาดอง อย่าง
จีจีจี จีก็มารอเฝ้าสิ มามากิน ข้าวเย็น สปาเกตตี้ อืมอืม อืม
อย่างนั้นดูเจ็บไหม
อร่อยมากสิ
เอามาให้ดองออกมาเยอะ
อืม
มา
อืม อืมลอง
ก็มาเด็กจับยกเนาะ
อืม อร่อยมาก ยอด
อย่างไรวะ ปวดใจหรอวะ
อืม
อร่อยหรอวะ
อืม
เราอร่อยแน่นอนเลย
อืม อืม
นี่หอยดองนะ
อืม เด็กมาดี ทำใครทำมันแบบนี้ อืม อืม
นี่เดี๋ยว
อืม อืมจับลงก่อน ฝนตกหรืออะไรหนาๆร้อนจริงเลย อืม อืม
ปลั๊กไฟดี
อืม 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 อืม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  อืมดีนะ อืม ได้ได้ คนนี้ตามรังพี่คนนี้ตามรัง อัดมือเข้าไป เก็บลงก่อน นะครับ หนุ่มกระใจ FC นะ มา ร้อนจังเลย
มองปีอยู่วะ
โอ้ เกิดอะไรกันมันร้อนจริงร้อนจริง ไปพัดบุ้งสิไม่พัดครับคุยเช้าก่อน นี่ครับผม ข้าวใส่หอยดอง กินข้าวใส่สปาเกตตี้ก่อนมา
มาประตูดิ
นี่กินข้าวใส่สปาเกตตี้ไปเลยไป กินได้หมดผมนี่
โอเค
อืม อืม
นี่ขาดรถลำตัวนี้
อืม นะนะ
มาเป็น
กินไป อืม อืม อืมอืมอืม อืมลองน่าอร่อยเลย กินข้าวใส่สปาเกตตี้ทีมีเปล่าในโลกนี้มีทีเดียว อืม อืม อืม
ดีกว่าโลกดีเดี๋ยวนี้มันที่ซิว
เออ
เรา
เอาขิง เอาขิงดิ เอาขิงใส่อร่อย เอาขิง โอ้ย หมาผม จุกกล่องกูมาเลย มันกินใส่หัวขิงอีกสิ มันถึงถูกกันนะครับผม แล้วก็ยอดกระถิน ตากินทุเรียนใส่ข้าวนะ ก็ใส่ขิงเนี่ยก่อน ไปกินไปหอมดีนะ เฮ้ย เดี๋ยวนี่เลย ติดกล้องลงนะเว้ย ง่ายๆ สิมา ง่าย ง่ายจริง นะครับผม เอาเลย จะกินไปเข้าเลยพี่ ใช้เลยนะครับผม
บางทีก็
เผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดจังเลย
มันว่า ที่ด่างอย่างนี้อ่ะ เยอะสุดอ่ะ
ยี่ โอเคพี่ครับผม คลิปหน้าพอไหมครับผม นี่อาหารมันนี่ครับผมนี่ หอยดองกินใส่ข้าวนะครับ ทานเลย
Em, có ăn mà nhỏ gì nó.
ครับ รอสวัสดีครับ